เริ่มจากท่านั่งนะคะ เรานั่ง เหยียดขานะคะ แล้วเราจะนวดข้อเท้านิ้วเท้าทั้งหมดเป็นการบริหารข้อเล็กข้อน้อยนะคะแล้วก็เริ่มจากนั่งในท่าสบายๆนะคะมือเราก็วางสบายๆแล้วเราใช้วิธีกำนิ้วเท้านะคะนิ้วเท้า ระหว่างเราก็นับในใจนะคะหนึ่งถึงสิบ แล้วเราก็คลายเวลาคลายเราพยายามแบนิ้วเท้ากางนิ้วเท้าออก นะคะเพื่อ ให้นิ้วเท้าเราได้ขยายตัวข้อเราได้ขยายตัวนะคะยืดหยุ่นขึ้น แล้วเราก็กำ แล้วก็แบ นะ ทำสักสามครั้งนะคะ หรือห้าครั้งก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มหมุนข้อเท้านะคะให้วนนะคะข้อเท้าลงซ้ายเป็นกลมๆแล้วขึ้นข้างขวา ช้าๆ เท้าไปด้วยกันนะคะเป็นการหมุนข้อเท้าเป็นการวอร์มนะคะปลุก ข้อต่อกล้ามเนื้อให้รู้สึกตัวให้เกิดความคุ้นเคย ว่าต่อไปนี้เราจะต้องมีการยืดหยุ่นตัวมากขึ้นจากชีวิตประจำวันนะคะ สักสามรอบนะคะแล้วเราก็หมุนกลับ ในทิศทางตรงข้าม ช้า หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา บริหารข้อเข่า ดึงขาซ้ายขึ้นมานะคะดึงให้ชิดตัวชิดอกกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะเป็นการบริหารข้อเท้าไปในตัวด้วยนะคะเป็นผลไปได้นะคะแล้วก็เหยียด ให้เข่าตึงนะคะกล้ามเนื้อขาตึงแล้วกดปลายเท้าลง นะคะ ดึงสักสามครั้ง ดึง แล้วก็วางค่ะเสร็จแล้วเราก็ดึงข้างขวานะคะเข้ามาชิด กระดกข้อเท้าขึ้น พยายามนั่งหลังให้หลังตรงนะคะแล้วก็เหยียด ใหม่ๆอาจจะเหยียดไม่ได้สูงนะคะ เท่าที่กำลังขาเราได้นะคะ สอง สาม จากนั้นนะคะเราจะบริหารข้อสะโพกนะคะแล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นนะคะมือขวาจับเท้าซ้ายให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วมือ ซ้ายเราจับไว้ที่เข่าโอบไว้ที่เข่าแล้วเราก็โยกใช้ข้อสะโพกนะคะเป็นจุดเคลื่อนไหวหมุนนะคะ ในลักษณะ เป็นวงกลม นะคะเราจินตนาการได้ ว่าให้เราข้อสะโพกเราหมุนเป็นวงกลม สักสามรอบ แล้วเราก็หมุนกลับ ในทิศทางตรงข้าม เป็นการ หมุนวอร์มข้อต่างๆแล้วเราก็วางลงค่ะ ค่ะแล้วก็ยกข้างขวาขึ้น ใหม่ๆแล้วอาจจะหมุนไม่ค่อยถนัดนะคะพยายามไปวันละเล็กวันละน้อย นะคะจากนั้นนะคะเรายกขาขวาขึ้นจับนะคะซ้อนขึ้นมาบนหน้าขาซ้าย ใหม่ๆเข่าจะกระดกทุกคนนะคะเราให้หายใจเข้ายาวๆแล้วเรากดลงไปนะคะเป็นการวอร์มนะคะยืดข้อเท้าเพื่อเตรียมข้อเท้านะคะกล้ามเนื้อต้นขาทั้งหมด แล้วก็หายใจออกแล้วก็คลายนะคะ หายใจเข้าเรากด แล้วหายใจออกปล่อยนะคะ
จบไปแล้วนะคะกับการเรียนโยคะเบื้องต้นนะคะ ที่ทางรายการเรานำมาฝากคุณผู้ชมให้เรียนโยคะกันอยู่ที่บ้านเลยค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะแหมยังรู้สึกว่ายังไม่หนำใจเลยอยากจะเรียนแบบต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถมาทดลองเรียนฟรีได้ค่ะที่นานาโยคะค่ะ ตั้งอยู่ที่โครงการ Banana Family Park ซอยอารีหนึ่งนี้เองค่ะ เดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ลงรถไฟฟ้ามานิดเดียวเองก็ถึงแล้ว หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ค่ะ